โอ้ อาการไหม มันจะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องระเบิดเลย สวัสดีครับ วันนี้มีทีวีมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องยี่ห้อโตชิบ้า ตอนนี้เสียบไฟแล้ว แอล อี ดี ติดค้างนะครับ จะเห็นว่ามีไฟ แอล อี ดี Standby โชว์ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ปุ่มอยู่ด้านล่างนี้นะครับ กดปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ แต่ว่าจอมี flicker นะครับ ฝั่งนี้จะมืดนะ ฝั่งนี้จะกระพริบอาการแปลกๆมาอีกแล้วนะครับ ก็คิดว่าเราน่าจะทำได้นะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะเอาสายอากาศมาเสียบดูว่ามันมีเสียงหรือเปล่านะ มันก็จะทำให้เราวิเคราะห์อาการเสียของเครื่องเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะ ตัวนี้นะครับ ครั้นเมื่อเราจะ เสียบเสาอากาศ ปรากฏว่าแจ็คตรงเนี้ยรุ่นนี้นะครับเมนบอร์ดแจ็คตรงนี้มันค่อนข้างจะบาง เหล็กมันบางนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเสาอากาศมันคาอยู่อย่างเงี้ยเราไปยกนะบิดแรงๆเนี่ยนะครับ มันหักได้นะ แต่ว่าอาการของเครื่องที่เสียจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าอาการนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสัญญาณภาพนะ แต่เป็นลักษณะของอตอนนี้รู้สึกจะติดขึ้นมาหมดแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้กระพริบเต็มจออยู่นะครับอ่ะมาอีกแล้วกระพริบมาอีกแล้วไม่เกี่ยวกับสัญญาณภาพนะครับ คราวนี้ก็จะ คือถ้าเป็นคนป่วยก็อาการเริ่มออกเยอะนะครับ <laughs> อาการ อาการป่วยแสดงอาการออกมาเยอะแล้วนะ คราวนี้สว่างแล้วโอ้โหน่ากลัวจะเป็นที่จอเสียหรือมั้งนะครับ มุมนี้ก็ดำ มุมนี้ดำ มุมนี้ก็ดำ มันจะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องระเบิดเลย จากเสียงระเบิดนะครับ จากเสียงระเบิดในตอนที่เราทดสอบ แล้วก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เสียงระเบิดแบบนี้นะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวเก็บประจุหรือ capacitor นะ เป็นแบบไหนสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้เลยก็จะเป็นกระป๋องแบบนี้นะครับ มันคือ capacitor หรือตัวเก็บประจุไฟฟ้านะในชื่อไทย ที่ เขาเรียกสั้นๆย่อๆว่า C นั่นแหละครับ จะเห็นว่าพวกนี้ก็บวมหมดแล้วนะสามตัวนี้ ส่วนตัวนี้ระเบิดเลยนะ ตัวนี้ระเบิดน่าจะระเบิดมาก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่มันมีเสียงเปี้ยงเสียงปั้งเดียวนะ ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะระเบิดมานานแล้ว ก่อนก่อนที่จะเอามาที่นี่นะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่งจะระเบิดเมื่อสักครู่เนี่ยปังเดียวนะครับ ก็ส่วนใหญ่ค่ามัน ก็น่าจะ เอ่อ เดี๋ยวต้องไปดูค่าว่าเท่าไหร่นะครับออนยังมี ยังมีซากให้เห็นอยู่นะครับ สองร้อยยี่สิบ ไมโคร สิบหก โวลต์นะครับ ที่มันระเบิดมีสองสาเหตุ อย่างแรกคือไฟเกิน ไฟเกินกว่า สิบหก โวลต์ ซีมันจะทนไม่ไหวแล้วก็จะระเบิดนะครับ แสดงว่าไฟตรงจุดนี้อาจจะมากกว่า สิบหก โวลต์นะ ไฟเกิน เดี๋ยวต้องไปดูว่าสาเหตุของไฟเกินนั้นเกิดจากอะไรนะ หรือเกิด หรือว่าไฟเกินจริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ หนึ่งนะ ไฟออกจากหม้อแปลงสวิตชิ่ง หม้อแปลงจ่ายไฟเนี่ยนะครับ ถ้าไฟมันเกินออกมา ไฟเกินก็คือจาก สมมติว่าเดิมเขาออกแบบให้ไฟออกมา สิบสอง โวลต์นะครับ แต่วงจรมันทำงานผิดพลาด ไฟออกมาเป็น สิบห้า หรือ สิบหก โวลต์แบบนี้นะ สิบหก โวลต์มาก็จะมาผ่านวงจรพวกนี้เข้ามานะครับ มีวิธีเช็คนะว่าไฟที่เข้า C พวกนี้มันคือไฟอะไรมาจากตรงนี้โดยตรงหรือเปล่านะ เรามิเตอร์วัดความต้านทานศูนย์โอห์มนะครับ วัดที่บวกกับบวกเลยนะ ถ้าบวกกับบวกขึ้นถึงกัน ขึ้นถึงกันก็เป็นไปได้ที่ว่าไฟชุดนี้มันเกินนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ วิธีการก็คือเราใช้มิเตอร์วัดค่าความต้านทานนะครับ โดยการตั้งที่คูณหนึ่งนี่แหละนะครับ เราก็วัดที่ขั้วบวก ขั้วบวกของไดโอดตัวนี้นะ ไดโอดจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟออกมา วัดต้นทางแล้วก็ปลายทางก็คือขั้วบวกของ C ตัวที่มันระเบิดนะครับ วัดต้นทางนะครับ กับปลายทางปลายทางก็วัดขั้วบวก เพราะว่าขั้วลบมันจะถึงกันนะครับ กราวจะถึงกัน กราวก็คือขั้วลบ แต่เราจะวัดที่ขั้วบวกนะครับ เห็นว่ามันขึ้นศูนย์นะ ขึ้นสุดเลยอ่ะ เดี๋ยว zero ซะหน่อยนะขึ้นศูนย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สลับสายดูด้วยนะครับ ถ้ามันขึ้นศูนย์ทั้งสองครั้ง นั่นก็คือเส้นวงจรมันถึงกันนะ คือเส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นทองแดงเชื่อมมาถึงนี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่พูดไว้ตอนแรกว่าเป็นไปได้ที่ไฟตรงจุดนี้มันเกินนะครับ ไฟจุดนี้เกินทำให้ไฟออกมาเนี่ยนะมากกว่าสิบ มากกว่า สิบหก โวลต์ทำให้ C มันมันระเบิดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับเราวัดขั้วบวกกับต้นทางตรงนี้ขึ้นแล้วก็สลับสายอีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นศูนย์นะ ก็คือสาเหตุของ C ที่มันระเบิด อาจจะเป็นไปได้ที่ไฟมันเกิน ส่วนกรณีไฟเกินนะครับ ไฟที่ออกมาจากไดโอด มาจากหม้อแปลงความถี่สูง คำว่าหม้อแปลงก็คือเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด ฝั่งขด primary หรือขดปฐมภูมินะในภาษาไทยเรา ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก นะเมื่อสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นก็จะตัดกับขดลวดฝั่ง secondary หรือขดทุติยภูมินะ เมื่อสนามแม่เหล็กตัดขดลวดก็จะเกิดกระแส นะกระแสที่เกิดขึ้นคือกระแส เอ ซี นะครับ กระแส เอ ซี เมื่อเอา เอ ซี มาก็ต้องมาผ่านไดโอด rectify เปลี่ยนเป็นไฟ ดี ซี ไฟที่จะเกินได้คือไฟเกิดจากการทำงานผิดพลาดของภาคนี้นะครับ ภาค switching แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูว่าไฟตรงนี้มันเกินจริงหรือเปล่านะ โดยการใช้มิเตอร์วัดนะ คือเราอย่าเพิ่งไปโทษ อะไรทั้งนั้นนะครับ จนกว่าเราจะได้พิสูจน์นะ สำหรับเครื่องแบบนี้บางทีเขาก็ไม่ระบุโวลต์ไว้นะครับ แต่ตามประสบการณ์ที่เราวัดวัดเราซ่อมมาก็ไฟตรงนี้ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์นะ ถ้า สิบสองถึงสิบสาม โวลต์ ถ้าไฟตรงนี้ได้ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า capacitor ที่ใช้จะทนโวลต์อยู่ที่ สิบหก โวลต์ คือตัว capacitor เนี่ยเขาจะใช้ค่าโวลต์ตรงนี้คือค่าทนโวลต์ โวลต์ก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับ ทนได้ถึง สิบหก โวลต์ ขณะที่ไฟที่เข้ามาที่ตัวมัน ประมาณ สิบสาม โวลต์ ก็คือโอเคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น C ตรงนี้จะระเบิดได้ก็คือไฟต้องมาเกิน สิบหก โวลต์นะ เพราะฉะนั้น มันระเบิดไปสองตัวเลยนะครับ คือ C ระเบิดไปสองตัวเลย ตัวนี้อีกนะครับ มันจะต้องมีสาเหตุนะครับ ในเบื้องต้นนั้นผมได้ตรวจสอบดูคร่าวๆนะ ก็คือสายสัญญาณคือแน่นอนแหละไฟชุดนี้มันจะต้องมาเลี้ยงอ่ะจอแหละ นะชุดนี้นะครับ มันจะเป็นชุดวงจรสร้างโวลต์นะครับ นี่ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นฟิวส์นะครับ ตัวขาวๆนี้จะเป็นฟิวส์ จะเห็นว่ามันเขียนว่า F เห็นไหมครับ ตัว F อะไรเนี่ย F A อะไรเนี่ยนะครับ มองไม่ชัดนะ ตัวนี้เป็นฟิวส์ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ทำงานคู่กับ ไอ ซี เนี่ย มีขดลวด ไอ ซี อย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำงานด้วยกันนะครับ ในการสร้างโวลต์สร้างไฟเลี้ยงนะครับ น่าจะเป็นไฟที่เข้ามาเลี้ยงจอนะ เมื่อเราไล่มาที่สายแพรจอนะครับ ซึ่งมันก็ จะออกมาอย่างนี้นะครับ สายแพรจอมันจะเข้าไปด้านล่างนะ ใต้เมนบอร์ดแล้วก็ ลอดออกมาตรงนี้ แล้วก็พับต่อเชื่อมเข้ามาตรงนี้ นะผมได้ดูด้วยสายตาด้วยตาเปล่าๆเนี่ยนะครับ ตรวจดูเบื้องต้นก่อนเพราะว่าสงสัยว่าทำไม ซี มันระเบิดนะ อาจจะเกิดจากสาเหตุที่โหลดมันช็อตก็ได้นะ ก็มาเห็นชิปตัวนี้นะครับ มันไหม้นะมันช็อตไหม้เลย ดูดูด้ามปากกาเรากับตัวชิปนะครับก็คุณก็คงจะเห็นว่ามันเล็กหรือมันใหญ่ขนาดไหนนะ เท่าปลายปากกาเท่าด้ามปากกาเราอะนะครับ เล็กกว่านิ้วมือเรานะมันไหม้เดี๋ยวผมจะวัดดูว่าตรงนี้มันช็อตหรือเปล่าแต่ว่าคง คงเกินแก้แล้วแหละนะครับถ้าเปลี่ยน T-bar หรือเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ผมก็จะไม่ทำนะ มันเสี่ยงสำหรับตัวผมเองนะ คือถ้าเปลี่ยนไป มีอย่างอื่นเสียด้วย นะแล้วหาไม่เจอ เงินที่เราซื้อ ไอ ซี ตัวนี้ไปก็จะ มลายหายไปกับอากาศนะครับ ไม่เสี่ยงนะครับแต่บางคนเขาอาจจะหาแผงนี้มาเปลี่ยนนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะเบื้องต้นจะวัดดูว่าตรงนี้มันช็อตหรือเปล่านะ ไอ ซี นี้ช็อตนะครับแล้วก็เอามิเตอร์วัดที่กาวนะ อีกด้านหนึ่งก็มาวัดที่ขา ไอ ซี ซึ่งตัวนี้มันจะต้องไม่ลงกาวนะครับ วัดแล้วมันขึ้นศูนย์หมดเลย แถบนี้นะครับ หลายขาเลยวัดขึ้นศูนย์หมด ก็เรียบร้อยแหละมันไหม้เลยนะครับ เครื่องก็ยังดูใหม่ๆอยู่เนาะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ